ดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ กับรายการ Moto Custom ของเรานะครับ แล้วก็สำนักเราเหมือนเดิมนะครับ WSW Custom Bike นะครับ อันนี้เราก็ จะมาดูนะครับ เรื่องการรีวิวรถเหมือนเดิมนะครับ ของตัวเจ้าตัว RE 650นะครับ คันนี้ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ เอาเข้ามาแต่งที่สำนักเรานะครับ เดี๋ยว
เราเหี้ยอะไร
เรานิ่งไปเลยครับ เราไม่รู้เลย ตอนนี้พูดไม่ออกครับ
ก็คือช่วงนี้มันจะมี Royal Enfield เยอะใช่ไหม
ใช่ครับ ช่วงนี้จะมี Royal Enfield ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผมที่เข้ามานะครับ ยิ่งช่วงเคอร์ฟิวช่วงนี้ด้วยนะครับ ยิ่งโอ้เข้ามาที่ร้านเยอะมากเลยนะครับนะฮะที่เข้ามาจอดพักทำรถกันหลังเคอร์ฟิวเราก็ ลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะเน้นที่จะไปออกทริปกันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ขี่กันก็เอาเข้ามาทำกันเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีออกมาให้พวกท่านชม เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ
ก็ฝากบอกลูกค้าหน่อยว่ารถรุ่นอื่นก็ทำได้นะนอกจาก Triumph กับ Royal Enfield อะได้หมด
ใช่ครับก็จะมีทั้ง Triumph นะครับ แล้วก็รถรุ่นอื่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าไม่เน้นนะครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ถ้าท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะแนวที่จะ custom ลองเข้ามาคุยดูก่อนนะครับสำหรับสำนักเรานะครับ ก็ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษาก่อนนะครับ ให้ทำราคาให้ก่อนนะครับ ว่ามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ดูควบคุมงบประมาณได้นะครับ กับการที่เราจะทำรถ นะครับ เราสามารถที่จะ คุยแล้วก็ปรึกษากับให้ท่านมีความรู้ได้ก่อนได้นะครับผม แล้วก็มีหลายคำถามนะครับ จากรถ Royal Enfield นะครับ ที่ ทุกคนนะครับว่ามีใต้คอมเมนต์เข้ามาก็ค่อนข้างเยอะนะครับจะถามนะครับหลาย ๆ เรื่องนะครับ ว่ารถคุณภาพดีไหมนะครับก่อนที่จะเอามาแต่งนะครับควรทำยังไงนะครับ ผมก็จะมีเกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ ให้พวกท่านนะครับนะฮะให้พวกท่านลอง ฟังผมนิดนึงนะครับ อาจจะเป็นความรู้นิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะออกรถนะครับ ให้เราลองศึกษาหรือว่าลองขี่ดูก่อนนะครับ ไป test รถที่ศูนย์ดูก่อนนะครับ ว่าเราชอบจริงไหมถูกใจจริงไหมนะครับ ว่าจะเป็นคาเฟ่ดีหรือจะเป็น เป็นตัว GT ที่เป็นคาเฟ่นะครับกับเป็นตัว Interceptor ที่ว่าเป็นแฮนด์ที่ขึ้นมานะครับ ว่าเราชอบแนวไหนจริง ๆนะครับ แล้วก็ลองไปขี่ไปสัมผัสดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะเลือกซื้อนะครับ ไม่ว่ารถรุ่นไหนนะครับ เราสามารถแต่งออกมาได้สวยได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ขอให้ทุกคนนะครับมีไอดอลในใจนะครับ ค้นหารูป หรือรูปรถที่เราอยากจะแต่งนะครับ มาเป็นหลักของเราไว้ก่อน ก่อนที่เราจะแต่งรถนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะนะครับ จะได้ไม่ต้องแต่งหลายรอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางทุกทุกครั้งนะครับ ที่ผมอ่ะก่อนที่จะ คุยกับลูกค้า มีไอดอลไหมมีรูปรถคันนี้เป็นไอดอลไหมถ้าคุณมีไอดอลแล้วเราก็แต่งตามรถคันนั้นเลยครับ แต่งหา แต่งเป็นแนวทางครับ ให้ดูเป็นแค่แนวทางแล้วเราก็แต่งหาไปนะครับ มันก็จะได้รถที่ออกมาเป็นสไตล์ของเราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนนะครับไงเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้ครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับ ที่ลูกค้าค่อนข้างจะออกแบบเองนะครับ เลือกมานะครับหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ รายการนะครับ ในการแต่งรถคันนี้นะครับ นะฮะอันนี้ก็หมดประมาณสัก5-6 หมื่นเองครับ ที่ทำทั้งคันนะครับจากรถเดิมๆนะครับ อันนี้ทำอะไรกันไปบ้าง เรามาไล่ตั้งแต่ล้อยางเลยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวดูซ้ำซากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครมีอะไรก็สามารถอันนี้ใต้คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาตอบคำถามพวกท่านนะครับ อย่างยางคันนี้นะครับ ก็จะเป็นยาง ของ Pirelli ตัว MT60 นะครับยางหน้าเราใช้ประมาณเบอร์110นะครับ ส่วนยางหลังอ่ะเราต้องใช้เบอร์160อันนี้คือหนึ่งอย่างนะครับ ที่ว่าทำไมคำถามของลูกค้าเข้ามาถามเยอะเหลือเกินว่าทำไมยาง Pirelli ต้องเป็น160ล่ะ ยาง รุ่นอื่นทำไมจะต้องเป็น150ล่ะ ยาง Pirelli ส่วนใหญ่นะครับ เบอร์150เขาจะค่อนข้างจะผลิตมาน้อยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนใหญ่เราเลยต้องใช้เป็นประมาณเบอร์160นะครับ ถึงจะใช้ได้นะครับ แล้วก็ ทำไมล่ะ ทำไมใส่150ไม่ได้เหรอ มันไม่ค่อยมีขาย ส่วนใหญ่ทางที่เขานำเข้าเข้ามาก็จะเป็น160เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ทำไมต้องเปลี่ยนล้อหลังเป็น17ล่ะ เพราะความโตนะครับของล้อนะครับ คือ diameter ล้อนะครับความโตนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนล้อหลังเป็น17และหน้ากว้างขึ้น แต่เวลาที่เราใส่ล้อเดิมแล้วใส่ยางเบอร์150 160เข้าไปเลย ความโตของล้อมันจะสูงขึ้น มันจะทำให้รถเราตูดโด่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แต่อันเนี้ยเราต้องใช้กระทะล้อ 450 เพื่อขยายหน้ากว้าง แล้วเป็นยางเบอร์ใหญ่เพื่อให้รถสเปค ให้มันบีบยางให้เตี้ยลงไปนะครับ เวลาใส่รถแล้วเนี่ยรถจะสามารถที่จะ ดูแล้วมิติรถคือปกติ ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมนะครับ แต่ได้ยางที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนยางหน้านะครับ เราก็ใช้กระทะล้อหลังมาใส่ล้อหน้าทำไมต้องเอากระทะล้อหลังมาใส่ล้อหน้า คือกระทะล้อตัวนี้ครับ มันจะทำให้ยางหน้ากว้างขึ้น แล้วก็โหลดยางแก้มของมันนะครับ ให้มันต่ำลงไปได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับมันไม่ได้ดูเต็มขึ้นนะครับ แล้วสมดุลของล้อเนี่ยความโตของล้อเนี่ยครับก็ยังอยู่ประมาณเท่าเดิมถ้าจะไม่เปลี่ยนแปลงอาจจะเตี้ยลงกว่าเดิมนิดนึง นะฮะอยู่ที่ยางที่เราเลือกใช้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยกลายเป็นยางคันนี้ก็จะเป็นล้อหน้านะครับ110ล้อหลังเป็นเบอร์160นะครับอ่ะฮะส่วนซีรีส์ยางก็จะเป็นแก้มหน้าแก้มประมาณ70อยู่แล้วนะครับ ตามสเปคของยางของเขานะครับ แล้วก็ ส่วนบังโคลนนะครับ อันนี้เราจบเรื่องยางแล้วนะครับ เราก็จะมาเรื่องบังโคลนหน้านะครับ ก็จะเป็นงานแต่งเป็นบังโคลนสั้นนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ มีขาอะแดปเตอร์ตัวนี้มาพร้อมนะครับ ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจใส่บังโคลนแต่งเนี่ยก็ลองเลือกที่ร้านได้ครับแต่จริงๆงานที่ร้านนะครับ มีหลายแบบนะครับ อันนี้จะเป็นแบบมาตรฐานที่ขายเยอะที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้งานที่สั่งพิเศษที่เป็นแนว แบบอื่นหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถที่จะสั่งงานที่ร้านได้นะครับ สั่งสร้างขึ้นมาที่ท่านอยากจะได้อย่างเงี้ย สามารถสั่งผลิตได้หมดนะครับ ตอนนี้เราก็กระเถิบขึ้นมานะครับ เป็นขาไฟเลี้ยวนะครับ ตัวขาไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นใช้งานตัวดีนิดนึงนะครับตกคู่ละ800 บาทนะครับ จะเป็นขาไฟเลี้ยวหน้างาน CNC นะครับ งานจะตัวเดียวกับ ขาจับไฟหน้าตัวนี้เลยนะครับ เป็นงานเกรดเดียวกันนะครับ แล้วไฟเลี้ยวตัวนี้เราก็ยังใช้ไฟเลี้ยวตัวเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวกระบอกนะครับ ตัวจิ๋วนะครับ ราคาถูกคุณภาพดีนะครับ แล้วอย่างโคมไฟหน้าคันนี้นะครับคันโน้ <coughs> โทษทีนะครับลืมไปว่ารถคันนี้ เป็นรถสีโคมนะครับ พวกชุดล้อนะครับ กับดุมคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์มานะครับ ถ้ารถคันที่เป็นสีบรอนซ์มานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องดุมล้อกับกระทะล้อนะครับ ที่เป็นสีเงินสีอะไรพวกนี้มานะครับ อย่างดุมเราสามารถเอาไปทำ powder coat ใหม่ได้นะครับ ส่วนกระทะล้อนะครับ ที่เป็นสีเงินมานะครับ เราสามารถไป anodize นะครับ เพื่อทำให้กลับมาเป็นสีดำเหมือนเดิมได้นะครับ เหมือนล้ออโนเหมือนล้ออลูมิเนียมทั่วไปนะครับ เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ราคาดุมนะครับ ตกลูกละ500 บาทนะครับ ส่วนราคากระทะล้อเนี่ยครับวงละ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แค่ทำกลับมานะครับ บางคนจะเลือกซื้อรถ กระทะล้อสีเงินดี หรือกระทะล้อดำดี ถ้าผมแนะนำให้เลือกกระทะล้อสีดำเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการทำตัวนี้นะครับ แต่ถ้ารถใครที่เป็นเลือกซื้อรถมาแล้วเป็นล้อสีเงินนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถมาทำเป็นสีดำได้นะครับ อ่ะฮะต่อไปเราก็จะมาต่อเรื่องกระโหลกไฟหน้า อย่างกระโหลกไฟหน้าคันนี้มาก็เป็นสีชุบเหมือนกัน อันนี้เราก็ทำสี powder coat ให้เป็นสีดำแล้วแต่นะครับจะทำดำทั้งตัวนี้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ด้วยก็ได้ หรือว่าทำแค่ตัวนี้แล้วตัวตัดขอบเงินก็ได้นะครับแล้วแต่ไอเดียลูกค้านะครับ แต่ละคนนะครับ ส่วนอันนี้แผงคอนะครับ เราก็ตัด ตัวซื้อกุญแจออกนะครับ ไปย้ายซื้อกุญแจไว้อยู่ด้านข้างด้านล่างตัวนี้นะครับ จะได้ไม่เกะกะกับพวกไฟหน้าด้วยนะครับย้ายออกไปเลยนะครับแล้วก็ขาไม้นะครับขาไม้เราก็ย้ายมาอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ครับเราก็มาต่อเลยครับเรื่องแฮนด์นะครับ แฮนด์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแฮนด์งานสแตนเลสนะครับสามารถสั่งทำขึ้นมาได้นะครับอันนี้จะเป็นตัวมีบาร์นิดนึงนะครับแฮนด์ตัวนี้คุณอาจจะมองดูว่าสูงนิดนึงนะครับแต่มันขับขี่สบายมากนะครับเวลานั่งเวลาที่แฮนด์หนีบเข้ามานะครับมันเหมือนกับว่า เรานั่งขี่แบบสบายๆนะครับไม่ต้องก้มให้ปวดหลังนะครับเดี๋ยว ผมลองได้ครับนั่งดูได้ครับนั่งดูได้ เนี่ยครับเวลาเราขึ้นนั่งรถนะครับตามปกติแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาเราเอื้อมมือไปปุ๊บก็จับได้เลย ไม่ต้องแบบก้มเลยนี่ขนาดผมสูง165ครับแขนยังสั้นๆอยู่เลยนะครับ แบบอย่างนี้เลยครับ นะฮะไม่ต้องอะไรเยอะนะครับ ขี่สบายครับไม่ต้องกลัวครับการที่แบบว่าจ้ำหรือว่าอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่ามั่นคงครับเวลาซัดรถเร็วๆแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์อีกหนึ่งตัวนะครับที่ น่าใช้งานมากนะครับเป็นแฮนด์สแตนเลสมีบาร์นะครับ ตัวนี้ แฮนด์ตัวนี้นะครับมันก็อยู่ตกราคาอยู่ประมาณ 2,500 บาทนะครับแต่เวลาเปลี่ยนแฮนด์แล้วชุดสายล่ะยังไงก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับเพราะว่าความยาวสายก็จะไม่พอนะครับก็จะมีสายเบรกหน้านะครับมีสายคลัตช์มีสายเร่งอีก2เส้นนะครับต้องเปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูที่สวิตช์แฮนด์นะครับสวิตช์แฮนด์คันนี้ก็จะเป็นสวิตช์แฮนด์แต่ง นะครับเป็นตัวจิ๋วนะครับ สวิตช์แฮนด์แต่งตัวจิ๋วตัวนี้นะครับก็จะ มีข้างหนึ่งจะมีประมาณ3ปุ่มนะครับส่วนข้างซ้ายเนี่ย ส่วนใหญ่เราก็จะมาเป็นตัวบนเนี่ยครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ยคือแต่ ส่วนตัวด้านหลังเนี่ยครับคือไฟสูงไฟต่ำนะครับที่เราต่อไว้ อันนี้คือไฟเลี้ยวข้างหนึ่งเลยนะครับ ส่วนข้างนี้ล่ะ ข้างนี้ตัวบนตัวนี้ก็คือไฟเลี้ยวเหมือนกันเลี้ยวข้างขวา อันนี้คือปุ่มสตาร์ทส่วนตัวด้านหลังคือ off run นะครับ สำหรับใส่สวิตช์แฮนด์ตัวนี้แล้วเวลาคุณเปิดไฟผ่าหมากนะครับก็สามารถเปิดไฟเลี้ยวได้คู่ได้เลยพอเปิดปุ๊บคู่ปุ๊บก็คือไฟผ่าหมากคู่เลยนะครับมันแยกกันเลยครับ นะฮะ แล้วก็เวลาเปลี่ยนตัวสวิตช์ตัวนี้เมื่อไหร่คุณต้องเปลี่ยนประกับคันเร่งด้วยนะครับเปลี่ยนประกับคันเร่งที่เราใช้งานด้วยอย่างของที่ร้านเราก็ใช้ของ Active นะครับเป็นส่วนใหญ่ดูเล็กๆบางๆดีนะครับ ครับผม คันนี้มาแล้วก็เป็นกระจกใต้แฮนด์ครับคันนี้ มาใช้กระจกใต้แฮนด์นะครับ แล้วก็ ถังก็จะเป็นถังสีถังเดิมนะครับเป็นถังตัวโครเมียมนะครับยังสวยอยู่นะครับ ออกมาก็จะมาเป็นทางด้านท่อ คันนี้ก็จะเป็นงานของสำนักเรานะครับโลเวลนะครับ ที่เรื่องชื่อเหมือนเดิมนะครับลั่นๆนะครับนุ่มๆนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ อันนี้จะตัดโค้งนะครับ เป็นไซส์ธรรมดาปกตินะครับ ไซส์ธรรมดาปกติของผมเนี่ยคือแค่ตรงแล้วก็กระดกแค่ปลายนะครับไม่ใช่เหมือนตัวพวก Scram จะตัดตั้งแต่หูโช้คกระดกขึ้นมา อันนี้ตัดเฉพาะต้นท้ายนิดเดียวนะครับ แล้วก็มีเบาะนะครับ เบาะอันนี้ก็จะเน้นเป็นคุมโค้งนะครับ ยื่นออกมานะครับ คุมโค้งทั้งคันนะครับ นะฮะสวยงามตามปกตามท้องเรื่องนะครับคันนี้ แล้วก็ บังโคลนหลังนะครับ ก็ยังเป็นบังโคลนปีเนียมของที่ร้านนะครับ เหมือนเดิม ขาไฟเลี้ยวหลัง ไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ โช้คหลังก็แปะสติกเกอร์ Öhlins นะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ อันนี้ก็ดูแล้วเป็นแบบพื้นๆเรามาดู step อันนี้กัน เนี่ยครับที่ทุกคนเวลาดูคลิป ผมอยากจะให้มีไว้ทุกคลิปนะครับ อาจจะดูเยอะหน่อยนะครับ ช่วงตรงนี้นะครับ ระยะของการตัดโครงเดี๋ยวเชิญตากล้องมาทางด้านนี้เลยครับ อันนี้ถ้าหมุนมาทางด้านนี้ผมไม่แสบตาแล้วครับ แดดไม่ส่องเข้าตาแล้วครับ ระยะนะครับของการตัดโครงผมนะครับ อันนี้นะครับคือระยะจุบตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจตัดโครงหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ลองวัดระยะดูก่อนของสำนักผมนะครับ จะไม่เหมือนใครนะครับ จะตัดอยู่ที่ปลายจุบนี้นะครับ คุณลองใช้กระเบาะเดิมๆของรถที่คุณนั่งดูก่อนนะครับ ว่ารถเดิมๆมาก่อนที่คุณจะตัดเนี่ย เราจะตัดสั้นแค่ไหน อยู่ระยะแค่ไหน ให้คุณถ่ายตรงจุ๊บนี้ออกมาเลยครับ ถ่ายขนาดนะครับ จากตรงจุ๊บเนี่ยขึ้นมานะครับ ของเราเราจะตัดอยู่แค่จุ๊บลมจุ๊บตรงนี้นะครับสีดำๆนะครับแต่กล้องซูมด้วยครับ เดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นครับ เข้ามาดูใกล้ๆครับ นี่อยู่นี้เลยครับ ตรงจุ๊บนี้นะครับ เน้นเลยครับ แล้วก็ถ่ายขนาดขึ้นมาถึงข้างบนเนี่ยครับ นี่คือระยะเบาะนะครับ ของที่สำนักเราตัดนะครับ แล้วคุณลองก่อนที่คุณจะตัดคุณลองวัดกับรถเดิมๆดูก่อนว่าเป็นไงบ้าง นะครับ ว่าอยู่ในระยะไหนนั่งได้หรือเปล่า ถ้านั่งได้โอเค ตัดได้เลยครับ จะเป็นการตัดสินใจที่ ไม่ต้องเยอะมากครับ เพราะว่ามันยังอยู่ในระยะเบาะเท่าเดิมครับ แต่มิติรถ
ก็คือจริงๆแล้วเบาะเดิมมันอยู่เท่าไหร่
เบาะเดิมนะครับ
ปลายเบาะ
เบาะเดิมจริง ๆ แล้วอ่ะถ้าเป็นด้านบนน่ะด้านบนของเบาะ มันจะอยู่ที่เท่าจุ๊บ แต่ด้านล่างของพื้นเบาะที่มันเอียงออกไปอะครับ มันคืออยู่ ด้านหลังนี้อีกประมาณสัก2 นิ้วได้ครับ แต่ระยะมันหายไป แต่เราตรงระยะด้านล่างเราไม่ได้นั่งนะครับ เรานั่งเฉพาะด้านบน นะครับ ยังไงลองให้ลูกค้าลอง ไปวัดดูกับรถก่อนนะครับจะได้แบบว่าขออนุญาตนะครับ คุณภรรยาได้นะครับ ของทุกๆคนนะครับ ว่าตัดแล้วไม่ได้สั้นอย่างที่คิดนะครับนะฮะยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ นั่งซ้อนกันได้2 คนตามปกตินะครับ นะฮะไงเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันก่อนดีกว่า สุดท้ายแล้ว เอาด้านไหน
อันนี้แหละ
เอาด้านนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเราเบิ้ลให้สุดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่ใช่แถวบ้านผมนะครับ แถวบ้านของตากล้องนะครับ บ้านก็อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาโดนด่าก็เรื่องของเขาครับ ไม่เกี่ยวกับผมครับ ผมไม่ได้อยู่แถวนี้ ได้อยู่นะครับ เสียงท่อนะครับ โลเวลไม่เคยทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับพวกเสียงท่อนะครับ สามารถสั่งได้หลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ทรงนะครับ สามารถที่คุณจะออกแบบเองก็ได้นะครับสำนักเราสามารถที่จะทำให้คุณได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบฉบับอย่างที่พวกผมทำ แล้วก็เอาไว้ขายสำเร็จอยู่แล้วนะครับ คุณถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ทรงนี้ทรงนี้สามารถสั่งพวกเราทำได้เลยนะครับ คุณภาพงานยังออกมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงก็ยังออกมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้รับประกัน ฝากรายการของเราไว้ด้วยนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ